ความหมายของการค้าเสรี
การค้าระหว่างประเทศที่ไม่มีข้อจำกัด เช่น ภาษีศุลกากร โควตา หรือข้อกำหนดทางการค้าอื่น ๆ
หลักการสำคัญ ช่วยลดหรือยกเลิกอุปสรรคทางการค้า ส่งเสริมการแข่งขันอย่างเป็นธรรม สร้างโอกาสในการเข้าถึงตลาดโลก
ประโยชน์ของการค้าเสรี
จะช่วยขยายตลาด ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าต่างประเทศ เพิ่มประสิทธิภาพการแข่งขันช่วยเพิ่มคุณภาพสินค้าและลดต้นทุน เติบโตทางธุรกิจ ส่งเสริมและลงทุนการจ้างงาน
ความท้าทายของการค้าเสรี ความเสียเปรียบของประเทศที่มีความพร้อมน้อย การแข่งขันที่อาจกระทบต่อธุรกิจขนาดเล็กและแรงงาน
แนวทางการสื่อสารในการค้า
ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ใช้คำศัพท์ง่าย ๆ และตัวอย่างใกล้ตัว การนำเสนอด้วยภาพ ใช้แผ่นภาพ แผนที่ หรือกราฟิก